สวัสดีครับ torry สนิปยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ กลับมากันอีกครั้งกันใน Car Dealership Tycoon และในวันนี้เราอยู่กับเจ้ารถ drift คันงามเลยนะครับ ชื่อในชีวิตจริงของเขาก็คือ Chevrolet Corvette ซี หก นั่นเองนะครับ รูปทรงมันก็ดูเท่ๆดีนะ เหมือนจะดูโบราณนะ แต่มันก็ดูเป็นรถซิ่งนะฮะ เป็นคูเป้สองประตูนะครับ เครื่องรู้สึกว่าจะวางด้านหลังหรือเปล่า เอ้ยไม่ใช่ทุกคนด้านหลังมันโล่งๆนะครับ น่าจะวางด้านหน้าแล้วล่ะ ด้านหลังก็เอาไว้เก็บสัมภาระเอาไว้เดินทางไปเที่ยวทะเลแล้วกันนะครับ เจ้ารถคันนี้สวยมากนะฮะ เออภายใน interior เขาเนี่ยทำมาแบบจัดเต็มเลยนะทุกคนดูนะ เป็นคาร์บอนทั้งหมดนะครับ พวงมาลัยสามก้านเท่ๆนะฮะ แล้วก็มี roll cage ด้วยนะครับ สีเทาๆนี่นะ เดี๋ยวซูมเข้าไปดูข้างในให้ดูครับนี่ฮะปุ่มตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดนะครับ นี่อย่างเฟี้ยวนะครับ สีเหลืองน่าจะเป็นเบรกนะครับ และตัวสีดำมีปุ่มกดนี้เป็นเปลี่ยนเกียร์เร็วนะฮะ Quick Shifter นะครับ โอเค ประมาณนี้ แล้วล้อเขาก็ให้มาเป็นแบบดาวนะฮะ ผมคิดว่าจะใช้ล้อนี้แหละนะครับ ล้อเดิมเขาโคตรเฟี้ยว และที่พิเศษของเจ้าคันนี้คือเขามี wrap นะครับทุกคน รถคันนี้มีลายนะฮะ และก็เป็นรถเอ่อ limited ด้วยนะครับ rare ไปแล้วนะฮะ ก็คือหาซื้อไม่ได้เนาะตอนนี้ก็ใครพลาดไปก็เดี๋ยวรอกิจกรรมมันเดี๋ยวมันก็วนมาใหม่นะครับ โอเคฮะทุกคนเดี๋ยวจะ burn ยางให้ดูนะครับ มาโอ้โหอย่างท่วมฮะ ดูครับ เครื่องอย่างจี๊ดอัตราเร่งเนี่ยมาแรงแน่นอนนะ มาครับ เดี๋ยวออกตัวกันหน่อยครับโอ้ยังไม่ได้ดูรายละเอียดเลยนะว่ามีอะไรบ้างนะ ขอซิ่งก่อนเลยแล้วกันนะครับ รอบนี้ฮะโอ้รถ drift นี่มันมันเฟี้ยวนะทุกคนนะเฟี้ยวแล้วเนี่ยโอ้โหดูดิดูดิฮะมันจะลื่นแล้วก็เฟี้ยวได้นะฮะ อย่างไรล่ะฮะ มาเลยครับโอ้โหอือหือกินนิ่มนะนี่ <laughs> โอเค เดี๋ยวเหินนี่หน่อยนะ เหินคันดินหน่อยนะครับ มายูฮู จูมโอเค ได้อยู่นะ ก็มาครับนี่ฮะ รายละเอียดของเขาเป็นรถคลาสสามชื่อใน map นี้ก็คือ Corvette ซี หก Pro นะครับ เอาไป search ในชีวิตจริง search ว่า Pro ซี หก Corvette นะครับทุกคนมันจะเจอเจ้ารถคันนี้แต่มันจะเป็นลายสีเขียวนะครับ เจ้าคันนั้นรู้สึกว่าจะชนะ drifting นะ เออเป็นรถดังคันหนึ่งนะครับ ก็ top speed ของเขาอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสอง นะครับ ทุกคนคงคิดว่าไม่แรงก็ก็ไม่แรงนะฮะ มันเป็นรถ drift เนาะ Handling เจ็ดจุดสาม นะครับ Drivetrain เป็น Rear Wheel Drive Reward หกสิบสาม per mile สองพันแปดร้อยสี่ นะครับ มูลค่าก็ไม่แพงเลย สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน เท่านั้นเองเนาะก็มาครับทุกคนฮะ เดี๋ยวจะวิ่งในเมืองชิวๆให้ดูนะครับ drift ด้วยความเร็ว สองร้อยเก้าสิบ ครับ โอ้โห เป็นยังไงล่ะ ความเร็วเกือบ สามร้อย ก็ drift ให้ดูได้นะครับนี่อ่ะ โอ้โห drift รอๆได้อยู่นะ เอาจริงๆ เวลาไปลงสนามทำคะแนนสู้เพื่อนๆไม่ได้เท่าไหร่นะครับ จะสู้เจ้า Ford Focus อาร์ เอส ไม่ได้นะ เออ คันนั้นจะตึงนะครับ แต่คันนี้มันจะเท่นะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ Ford Focus อาร์ เอส คันนั้นมันคือคันไหนนะ มันคือเจ้าคันนี้ครับ Fed Free ครับ คันนี้เป็นรถที่เอ่อรอบมาแรงแล้วก็ drift สนุกกว่านะครับ เออเนี่ยมันจะ drift พุ่งมากนะทำคะแนนได้ดีกว่าคันเมื่อกี้นะ <laughs> คันนี้เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะทุกคนครับ เดี๋ยวดูเจ้าคันนั้นไปก่อนนะฮะ มาครับทุกคนเดี๋ยวเอาเจ้าคันนี้เนี่ยมาบินกันหน่อยนะฮะโยโห ตูม หน้าลอยเลยเมื่อกี้ ลงพื้นมานะครับ โอ้โหดูครับ โอ้โห <laughs> อย่างเฟี้ยว ไปกันยาวๆ เราจะเหินข้ามเออเออตรงนั้นแหละ ตรงต้นไม้สองต้นนะครับ เข้าไปในโกดังฮะเขาเรียกว่าอะไรท่าเรือไหม เอมา มาดิครับ มาดิครับ โอ้โห ติดเลย ติดตู้คอนเทนเนอร์เลย ก็โอเคครับ เราก็มาแต่งเขากันเลยนะฮะ เริ่มที่ยางเหมือนเคยครับ ที่เราวิ่งไปเมื่อกี้เราใช้เป็น race tire นะทุกคน มันก็จะหนึบๆหน่อยนะ ถ้าอยากให้ drift ลื่นๆ ก็อาจจะใช้ยางเดิมหรือไม่ก็ spike นะครับ ผมก็จะใช้เป็นยางเดิมไปก่อนนะฮะ เวลาถ่ายรูปหรือขับเล่นมันจะดูสวยกว่ายาง spike นะ ยาง spike มันดูแบบมีน้ำหนามนะไม่ค่อยชอบนะครับ โอเคฮะ มากันที่ดินสอประแจล้อผมใช้เป็นล้อเดิมเขาเลยนะ มันเฟี้ยวสุดสปริงนะครับ ของเดิมให้แค่ low นะฮะ ต้องมาเปลี่ยนเป็น extra low นะครับ เตี้ยสุดๆ ดูดิครับ แก้มนี่ติดกับยางเลยฮะ และก็มากันที่สปอยเลอร์นะครับ มาดูเป็น ดับเบิลยู ศูนย์ สี่ แล้วกันครับไอ้โอ้โห ทรงมันได้นะ ทรงมันซิ่งนะครับ ตัวนี้ แต่ที่ผมเล็งเล็งไว้นะครับ ก็น่าจะเป็น ซี เอฟ ศูนย์ หนึ่ง นะฮะ สองหมื่นห้าพัน ครับ นี่อลังการดูล้ำอ่ะนะครับ ชอบใช้นะ โอเคครับ มาต่อกันที่ wrap เลยแล้วกันนะฮะ นี่ครับ wrap เขียวน้ำเงินอันเนี้ยเป็นลายดังของเขาเลยนะ เออเนี่ย install มาครับ ดูครับอย่างเฟี้ยวนะ เออสวยดีอ่ะ เป็นลายรถ drift ชื่อดังนะครับ ทุกคนไป search ดูได้นะ search คำว่าคำคำนี้ฮะ Pro ซี หก Corvette นะครับ ก็จะเจอนะฮะ น่าจะเป็นตัวตึง drifting นะครับ เอาละครับ ดินสอประแจแต่งเสร็จเรียบร้อยฮะ เหลือสีนะครับ และเราสามารถเปลี่ยนสี body ได้ไหม ผมจะลองดูนะ ไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าใส่ wrap มาแล้วก็ก็จะเป็นสีตามที่เรา wrap มาเลย โอเคครับ สวยดี interior ลองใช้เป็นสีแดงเข้มๆแล้วกันครับ ก็ให้อารมณ์ประมาณนี้นะ เปลี่ยนได้แต่สีสีเบาะนะครับ เออ ก็สวยดีนะ และมากันต่อที่สี wheel นะครับ เอาเป็นสีทองดีไหมหรือสีส้มดีฮะ ลองดูสีทองโทนนี้นะ มาดูก่อน เป้ง โอ้โห อย่างสวยนะ เป็นสี two-tone เลยนะครับ ดาวเป็นรูปดาวสีทองนะครับ ขอบเขาเป็นสีขาวนะฮะ มากับน็อตหรือหมุดสีเขียว เออ เฟี้ยวดีฮะ แล้วก็ทำสีปั๊มก็ดูดีแล้วอะ่ะ ก็ปั๊มก็เอาเป็นสีแดงนะครับ โอเคครับ แดงเข้มฮะ อย่าง อย่าง อย่างเท่นะ เออ ผมว่ามันเท่ดีนะ ฝากระโปรงคาร์บอนนะครับ สีแบบ racing เจ็บๆ โอ้โหโดนใจนะ รู้สึกด้านหลังจะมี roll bar กันชนท้ายด้วยนะครับ อืม ตรงนี้นะฮะ ชอบนะครับ open โอ้โห โอ้ยทุกคนเป็นยังไงครับ ให้ดูตอนโดนแดดอีกทีนะครับ สวยดี front skirt ก็เป็นคาร์บอนนะครับ ฝากระโปรงก็เป็นคาร์บอนไล่ไปที่ฝากระโปรงหลังเป็นคาร์บอนด้วยนะ และ side skirt ของเขาก็ให้มาเป็นคาร์บอนนะครับ ภายในด้วยนะครับโอ้สวยดีนะครับ แล้วก็ wrap มาเงาเงาฉ่ำๆเลยนะฮะ เป็นสีออกแนวเขียวมิ้นท์ไหมฮะ ตัดกับสีน้ำเงินนะฮะ ล้อเป็นดาวทองนะฮะ ปั๊มสีแดงครับสปอยเลอร์แล้วก็เต็มๆครับเบิ่มๆเบาะนี้น่าจะ Recaro แดงมาเลยฮะ ถูกใจนะ ก็อย่าลืม Subscribe Like Share Comment down below กันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวไปดูความแรงของเขากันหน่อยใน Drag Race City นะครับ เอาละครับ มาอยู่กันใน Drag Race City แล้ว สาม สอง หนึ่ง go วู้ฮู้ไปครับร้อยหนึ่งแล้ว ก็ก็ช้านะครับ แต่มาทำไงได้อะรถมันสวยอะก็ต้องมารีวิวนะ เก้าจุดหนึ่งเก้าเก้า วิเลขสวยด้วยอะก็บินโชว์นะครับ นี่โอ้โหพลิกเลยฮะ ดีนะมี locate นะครับ ถ้าไม่มีนี่หลังคาบุบไปแล้วนะครับ มากันต่อที่ Desert Drag Racing นะครับ สาม สอง หนึ่ง go ยูฮูดูนมันเฟี้ยวอ่ะ ให้ดูมุมมองภายในครับ คาร์บอนเท่นะครับ คาร์บอนอ่ะ โอเคฮะ ความเร็วเท่าไหร่ครับ สองร้อยห้า สองร้อยหก ครับ สองร้อยแปด ตูม เข้าเส้นชัยแล้วครับ สิบสามจุดหกสามสอง วิฮะ โอ้โห ยกล้อโชว์อย่างเท่นะ และในตอนนี้ผมก็มาตรงนี้อีกแล้ว ไหนๆก็มาตรงนี้แล้ว ขอสักหนึ่งดอกเถอะ โอ้โห ทุกคนดู โอ้โห แล้วขึ้นมานี่ต่อฮะ ยังไงฮะ มุมกล้อง โอ้โห drift โชว์ไปอีก ว้าว ขอต่อดีด้วยเลยแล้วกัน ก่อนจะไปลงสนาม drift นะ ขอซ่านี่ก่อน เออ เอาดิ โอเค โอเคฮะ สวยแล้วครับ สวยแล้ว <laughs> มาครับ อยู่กันในสนาม drift เรียบร้อยครับ ไป เดี๋ยวผมจะทำคะแนนสักหนึ่งหมื่นโชว์ให้ดูนะฮะ มา อันนี้ก็ใช้เป็นยาง รู้สึกจะใส่ normal มานะครับ โอเค โอ้โห ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค โอ้โห โอเคฮะ เลี้ยง drift ไปครับ ว้าว โอ้โห drift หลุด โอ้โห หมุนติ้ว โอเคครับ ไป มันก็ได้คะแนนอยู่นะทุกคนครับ เน้นขับตามทางนะฮะ drift ตามทางอาจจะได้คะแนนดีนะฮะ แล้วก็อาจจะวนๆบ้างนะ ถ้าคะแนนมันยังขึ้นคูณอยู่อะไรเงี้ย ก็วนหมุนๆไปบ้างครับ ไม่เสียหายฮะ โอเคฮะ เป้าหมายขอสักหมื่นห้านะฮะ หมื่นห้าโชว์สวยๆ โอ้โห เอาเรื่อง เอาเรื่องฮะ อันนี้ยางเดิมนะ ผมใส่ยาง normal อืม ก็ลื่นหน่อยนะครับ โดนนัดเฉยเลยว่ะ โอเคครับ ไปครับ เดี๋ยวเลี้ยวนี่ก่อน ได้ไหมอะคะแนนอะ คะแนนบางทีมันก็ไม่ขึ้นเนาะ อืม ก็แปลกมันอะ ถ้าวนอยู่ที่เดิมนานๆบางทีคะแนนไม่ขึ้นเฉยเลยนะครับ ก็พยายามขับแบบไปเรื่อยๆอะ เออ ชนบ้างก็ได้นะ ไม่เป็นไร ก็จะได้คูณติดมา ติดไม้ติดมือ โอ้โห โตกิโยก็มา โอเคครับ โอเคฮะ พยายามเลี้ยง drift ครับ เลี้ยงให้มันได้เยอะๆ โอ้โห โอ้โห ไม่น่าชนเลยกำลังสามพันเลยนะ เยอะนะครับ โอ้โหสิบวิหมื่นห้าไม่น่าทันแล้วอะ สิบวิ โอเคไปครับ เดี๋ยวไปโค้งหน้าฮะ อย่าพึ่ง อย่าพึ่งสาม โอ้โห ทันไหมเนี่ย โอ้โห ไม่ทันทุกคน โอ้โห แต่ก็สวยแล้วนะ หมื่นสี่หกร้อยห้าสิบ นะครับ ก็ก็ผมก็พอใจในผลงานนะฮะ ต้องบอกไว้เลยนะครับ เจ้าคันนี้ drift ยากนะครับเนี่ย ถ้าเทียบกับเพื่อนๆแล้วนะฮะ จะแนะนำคันที่ drift ได้ดีก็จะมีคันนี้ครับทุกคน เฟสฮอตนะครับ คันนี้ขับดีนะ drift ได้แบบดีนะฮะ เอส สิบห้า ก็ดีนะครับ คันนี้ฮะ Nissan เอส สิบห้า Pro นะครับ แล้วก็มีรถอีกคันหนึ่งฮะ ของฮานป่ะ คันนี้ครับทุกคนโห drift อย่างดีนะ สวยด้วย เออ คันนี้ซื้อได้ตลอดนะครับ ไม่ใช่ rare หรือ limited อะไรนะ อันนี้แจ่มฮะ ราคาไม่แพงด้วย เป็น อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น นะครับ มากับชุดแต่งเวลไฟรอบคันนะคืออย่างเท่ครับคันนี้ เออ เดี๋ยวมีโอกาสจะเจอกันนะครับ จะได้มาเจอกันนะครับ วันนี้คลิปนี้ก็เอาคันเฟี้ยวคันนี้ไปก่อน มันแต่งแล้วมันสวยดีนะครับ ก็เลยมา present ให้ดูนะ มาครับทุกคนฮะ มาเอาใจช่วยเจ้าคันนี้หน่อยครับ ว่าจะข้ามคลองได้ไหม เป็นอะไรที่ยากนะครับ บอกเลยฮะ แต่ทำได้ไหม มันก็มีโอกาสทำได้นะ จังหวะดีๆนะครับ เมาดูกันครับทุกคน วู้ฮู้ เฮ้ย นิดเดียว <laughs> เฮ้ย แค่นิดเดียวเองลูกพ่อ take ที่สอง action มา มาเอาใจช่วยเขาอีกทีครับทุกคนนะ ขอละ ขอละ รอบนี้ รอบนี้แหละ ขอละ โอเค ไล่ความแรงมาครับ อุ้ย กำแพง โอ้โห สองร้อยกว่า แล้วยังไง ยังไง โอ้โห ไปสะกิดดาวรุ่งซะแล้วอ่ะ มันพลิกไงทุกคน อารมณ์รถมันแบบไม่ตรงอ่ะ take ที่สาม action อ่ะ มันต้องได้สักรอบอ่ะ จริงปะ มันต้องมีสักรอบอ่ะนะครับ รอบที่สามนี่แหละ มักจะได้นะฮะ ส่วนใหญ่แล้ว ส่วนใหญ่แล้วจะได้นะ โอ้โห จริงด้วย <laughs> แล้วเมื่อกี้รถหมุนด้วยนะ เออ เอาดี อย่างเท่นะครับ นี่ครับผมใช้ยาง normal นะ จะมีลายดอกนะครับ โอเคครับทุกคนฮะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับเจ้าคันนี้ burn ยางโชว์ เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดต้องจอดก่อนแล้วก็ burn นะโอ้ยกดเดินหน้าถอยหลังพร้อมกันนะครับ burn ยาง มีน้องๆถามเข้ามาอยู่เหมือนกันนะครับเฮ้ฮะ ไป ยูฮู ก็สำหรับรถที่มันเป็น rear wheel drive ด้วยนะ ที่มันจะเขียนว่า อาร์ ดับเบิลยู ดี นะครับ เนี่ยนะ ตรงนี้นะ แล้วก็เดินหน้าถอยหลังพร้อมกันนะฮะ จะ burn ยางคูๆได้นะครับ โอเคฮะ ทุกคนครับ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะ ขาดตกอะไรไปไหมนะ ก็ test ไปหมดแล้วเนาะ ก็ Subscribe Like Share Comment down below กันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะฮะ ที่ติดตามกันมานะ เจอกันใหม่แล้วกันคลิปหน้าจะเป็นไร บ๊ายบายครับทุกคน ยูฮู